สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูปอนคนเดิมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องคำคุณศัพท์ หรือคำวิเศษนั่นเองครับผม ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว
Wow.
เรามาเรียนรู้กันในวันนี้กันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เรามาดูภาพกันก่อนครับผม รูปที่1นะครับ เป็นรูปคนดีนะครับ เป็นรูปคนดี รูปที่2เป็นรูปคนเลวนะครับ รูปที่2เป็นรูปคนเลว รูปต่อไปครับผมเป็นรูปอ้วนนะครับ รูปอ้วน รูปต่อไปเป็นรูปผอมนะครับ รูปผอม รูปต่อไปครับผมเป็นรูปสูงนะครับ เป็นรูปสูง รูปต่อไปคือเป็นรูปเตี้ยนะครับ รูปต่อไปคือรูปเตี้ยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ รูปแรกนะครับ เป็นรูปยาวนะครับ รูปยาว รูปที่สองครับผมเป็นรูปสั้นนะครับ รูปที่สองเป็นรูปสั้น ต่อไปนะครับ เรามาดูรูปคนกันบ้างครับผม รูปแรกนะครับ คนอะไรเอ่ย ก็คือคนสวยนั่นเองนะครับ รูปที่สองครับผม เอ๊ะว่าแต่เป็นคนหรือเปล่านะ สวยแล้วจะต้องกับคู่กับขี้เหร่นั่นเองนะครับ รูปต่อไปครับผมเป็นรูปคนขยันนะครับ และคนขี้เกียจนั่นเองนะครับ รูปต่อไปครับผมเป็นรูปถูกนะครับ รูปถูก รูปต่อไปรูปรถ รถมีราคาที่ทำไมครับ ที่มีราคาแพงนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นรูปยากนะครับ รูปยาก รูปต่อไปคือเป็นรูปง่ายนะครับ รูปต่อไปเป็นรูปง่ายนะครับ ต่อไปจะเป็นรูปรถสองคันนะครับ เรามาดูกันว่ารูปรถคันที่1และรูปรถคันที่2เป็นรูปแบบไหน รูปรถคันที่1เป็นรูปยังไงครับ เก่านั่นเองนะครับ รูปรถเก่าและรูปที่2คือเป็นรูปรถใหม่นะครับ รูปที่2เป็นรูปรถใหม่ต่อไปนะครับ ช้างมีขนาดที่ทำไมครับ ที่ใหญ่นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปหนูนะครับ รูปหนูมีขนาดเท่าไหร่ครับ ขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ต่อไป รูปคนรวยนะครับ ตรงข้ามกับคนจนนั่นเองนะครับ รูปต่อไป นะครับ เป็นรูปน้ำหอมนะครับ เป็นรูปที่กำลังหอมกับน้ำหอมเลยนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าหอมจะต้องตรงข้ามกับคำว่าอะไรเอ่ย เอามือปิดจมูกขนาดนี้แสดงว่าหอมหรือเหม็นครับ เหม็นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ รูปคนมีความสุขนะครับ คนมีความสุขและ มีความทุกข์นั่นเองนะครับ รูปต่อไปเป็นรูปร้อนเข้ากับบรรยากาศตอนนี้มากๆเลยนะครับ รูปร้อนอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปเย็นนั่นเองนะครับ รูปต่อไปนะครับ เป็นรูปหนังสือที่หนาและรูปหนังสือที่ทำไมครับ ที่บางลงนั่นเองนะครับ ต่อไป ลักษณะของการวิ่งของม้านั่นก็คืออะไรครับ เร็วนะครับ และเต่ามีการเคลื่อนที่ที่ทำไมเอ่ย ที่ช้านั่นเองนะครับ ต่อไป มีคนแบกของ ว่าแต่แบกของหนักหรือเบาครับทำท่าแบบนี้ ก็คือแบกของหนักนั่นเองนะครับ และรูปต่อไปคือแบกของทำไมเอ่ย แบกของเบานั่นเองนะครับ ซึ่งคำที่คุณครูปอนบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือคำวิเศษหรือคำคุณศัพท์นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำวิเศษกันนะครับ ว่าคำวิเศษนั้นมีหน้าที่ทำอะไรคำวิเศษนั้นนะครับ มีหน้าที่ขยายว่าแต่ขยายอะไรได้บ้าง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ประโยคที่หนึ่งเขาบอกว่า สมหญิงใส่เสื้อสีแดง นักเรียนสังเกตดีๆนะครับ ว่ามีตัวหนังสือสีแดงอยู่ นั่นก็คือคำว่าสีแดงนะครับคำว่าสีแดงนี่แหละครับ ไปขยายคำว่าเสื้อ คำว่าสีแดงไปขยายคำว่าเสื้อนะครับ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าครับว่าสมหญิงใส่เสื้อสีแดงนะครับ จะได้มีความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งเสื้อเป็นคำนามนะครับ ซึ่งเสื้อเป็นคำนาม ต่อไปประโยคที่สองนะครับ ก็คือเขาคนนั้นเป็นดารา คำว่าเป็นดารานะครับ ไปขยายคำว่า เขานั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่าเขานั้นเป็นคำสรรพนามนะครับ ประโยคที่3ก็คือ สมหญิงร้องไห้เสียงดังมาก สมหญิงร้องไห้เสียงดังมาก นักเรียนสังเกตคำที่เป็นสีแดงให้ดีๆนะครับคำว่า เสียงดังนะครับคำว่าเสียงดัง ว่าแต่สมหญิงอะไรเสียงดังนะครับสมหญิงอะไรเสียงดังสมหญิงเสียงดังหรือสมหญิงร้องไห้เสียงดัง คำตอบก็คือร้องไห้เสียงดังนั่นเองซึ่งคำว่าร้องไห้นี่แหละครับเป็นคำกริยานะครับประโยคต่อไปนะครับก็คือแม่รักลูกมากที่สุดนักเรียนดูดีๆนะครับคำว่าที่สุดไปขยายคำว่าอะไรครับ ระหว่างไปขยายคำว่าแม่แม่ที่สุดหรือคำว่าที่สุดไปขยายคำว่ามากครับ มากที่สุดหรือแม่ที่สุดเฉลยนะครับก็คือมากที่สุดนั่นเองและคำว่าที่สุดไปขยายคำว่ามากซึ่งคำว่ามากนั้นก็คือคำอะไรครับคือคำวิเศษนะครับนักเรียนสังเกตได้ว่าคำวิเศษสามารถ ขยายคำนามได้ขยายคำสรรพนามได้ขยายคำกริยาได้และขยายคำวิเศษตัวของมันเองก็ได้นะครับต่อไปเรามาดูประเภทของคำวิเศษกันนะครับประเภทแรกก็คือลักษณะวิเศษ ลักษณะวิเศษนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับก็คือคำวิเศษที่บอกลักษณะว่าแต่มีลักษณะอย่างไรบ้าง ลักษณะรูปร่างไม่ว่าจะเป็นรูปร่างอ้วนรูปร่างผอมรูปร่างสวยรูปร่างสูงรูปร่างเตี้ยเป็นต้นนะครับต่อไปลักษณะวิเศษบอกรสว่าแต่รสนี่คืออะไรรถขับใช่ไหมไม่ใช่นะครับรสคำนี้แปลว่ารสชาตินะครับ รสชาติที่นักเรียนจะได้รับนั่นก็คือรสชาติเปรี้ยวรสชาติขมรสชาติเค็มหรือรสชาติหวานนะครับต่อไปลักษณะวิเศษที่บอกกลิ่นนะครับมีกลิ่นอะไรบ้างกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น กลิ่นฉุนเป็นต้นนะครับต่อไปแสงว่าแต่แสงลักษณะของแสงเป็นอย่างไรเอ่ยแสงมืดแสงจ้าหรือแสงสว่างนั่นเองนะครับต่อไปลักษณะวิเศษที่บอกสีไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับสีเหลืองสีเขียวสีเทาสีดำเป็นต้นนะครับลักษณะวิเศษต่อไปนั่นก็คือเสียงนั่นเองนะครับว่าเสียงนั้นเป็นเสียงเบาเสียงหนักหรือเสียงดังนะครับสัมผัสนะครับก็คือสัมผัสแล้วรู้สึกอย่างไรสัมผัสแล้วรู้สึกนุ่มสัมผัสแล้วรู้สึกไม่เรียบหรือมีผิวที่ขรุขระนั่นเองนะครับและความรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่นะครับหรือรู้สึกว่ามีความรักนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูสีต่างๆกันบ้างนะครับ ซึ่งสีต่างๆก็เป็นการบอกลักษณะเช่นกันนะครับ สีแรกนั่นก็คือสีขาว สีขาวนะครับ สีที่สองก็คือสีแดง สีที่สองก็คือสีแดง สีที่สามก็คือสีดำ สีที่สามก็คือสีดำ สีที่สี่ก็คือสีเขียว สีที่สี่ก็คือสีเขียว สีที่ห้าคือสีเหลือง สีที่ห้าคือสีเหลือง สีที่หกคือสีม่วง สีที่หกคือสีม่วง สีที่เจ็ดคือสีชมพู สีที่เจ็ดคือสีชมพู สีที่แปดคือสีน้ำเงิน สีที่แปดคือสีน้ำเงิน และสีที่เก้านั่นก็คือสีส้มนะครับ สีส้ม นอกจากนี้นะครับ สีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีเทา สี เงิน เป็นต้น ทุกอย่างล้วนเป็นสีต่างๆได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเฉพาะ แค่9สีนี้นะครับ สามารถมีสีต่างๆได้เลยนะครับ อย่างที่ครูปอนได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูประเภทที่2กันเลยนะครับ นั่นก็คือการละวิเศษนั่นเองนะครับ การก็คือเวลานะคำวิเศษประเภทนี้ก็คือเป็นการบอกเวลานั่นเอง ว่าแต่บอกเวลาอย่างไร บอกเวลาเช้า บอกเวลาเย็น บอกเวลากลางวัน หรือสามารถบอกเวลาอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตก็ได้นะครับ ลักษณะของคำวิเศษนะครับ อย่างที่ครูปอนบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าคำวิเศษเป็นการบอกลักษณะนะครับ แต่ประเภทที่2ก็คือการละวิเศษ การละวิเศษก็จะเป็นคำวิเศษที่บอกเวลา ไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันก่อนหรือหลังตอนเช้าตอนเย็นตอนกลางวันเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับคำวิเศษหรือคำ คุณศัพท์มักจะมีคำว่ากว่านะครับ ตัวอย่างเช่น สูงกว่า แพงกว่า หรือมากกว่านะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่1กันนะครับ มีผู้ชายอยู่2คนนะครับ คนแรกชื่อบอย คนที่2ชื่อทอม เรามาดูคนที่ชื่อบอยก่อนนะครับว่าเขาน้ำหนักเท่าไหร่ บอยน้ำหนักเท่าไหร่ครับนักเรียน บอยน้ำหนัก 68 กิโลกรัมแล้วทอมนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ ทอมน้ำหนัก 45 กิโลกรัม คำถามเขาถามว่าบอยมีน้ำหนักจุดจุดจุดทอม ว่าแต่บอยมีน้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่าทอมนะ เรามาดูน้ำหนักของบอยกันนะครับบอยมี 68 กิโลกรัมส่วนทอมมี 45 กิโลกรัม ซึ่งบอยมีน้ำหนัก มากกว่าทอมนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยครับนักเรียนต่อไปรูปส้ม มีรูปส้มและมีรูปมะม่วงนะครับมีรูปมะม่วงว่าแต่ส้มราคากี่บาทครับนักเรียนส้มราคา60 บาท และมะม่วงมีราคากี่บาทครับมะม่วงมีราคา20 บาทประโยคเขาให้มามะม่วงจุดจุดจุดส้มมะม่วงแพงกว่าหรือถูกกว่าส้มครับ มีใครตอบแพงกว่ามีไหมครับ หรือมีใครตอบถูกกว่ามีไหมครับ เก่งมากๆเลยครับผมจากแบบฝึกหัดข้อนี้นะครับ มะม่วงถูกกว่าส้มนั่นเองนะครับเพราะว่ามะม่วงราคาแค่20 บาทส่วนส้มราคา60 บาทนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับตำแหน่งของคำคุณศัพท์หรือคำวิเศษนะครับมักจะอยู่ข้างหลังคำนามหรือท้ายประโยคนะครับตัวอย่างเช่นรถสีแดงคำว่ารถเป็นคำนามส่วนคำว่าสีแดงนั้นเป็นคำคุณศัพท์หรือคำวิเศษนั่นเองนะครับต่อไปรองเท้าบวกกับคำว่าใหม่ รองเท้าบวกกับคำว่าใหม่ นะครับ คำว่าใหม่ เป็นคำวิเศษหรือคำคุณศัพท์นั่นเองและคำว่ารองเท้าเป็นคำอะไรครับนักเรียนเป็นคำนาม คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าระหว่างคำคุณศัพท์และคำวิเศษแตกต่างกันอย่างไรง่ายๆเลยครับผมคำคุณศัพท์จะมีการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับคำคุณศัพท์จะมีการเปรียบเทียบมักจะมีคำว่ากว่านะครับคำคุณศัพท์มักจะมีคำว่ากว่าและคำวิเศษจะเป็นคำวิเศษที่มีหน้าที่ทำไมครับที่มีหน้าที่ขยายนั่นเองนะครับขยายอะไรขยายคำนามขยายคำกริยาขยายคำสรรพนามและขยายคำวิเศษของตัวมันเองได้เพื่ออะไรครับนักเรียนเพื่อที่จะทำให้ประโยคนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ครูปอนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ